สวัสดีแฟนๆชาวไทยและแฟนๆจากทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาอัปเดตหลังจากที่ได้ประกวด Miss Universe 2020 ไปอย่างเสร็จสิ้นแล้วนะคะความรู้สึกตอนที่อยู่บนเวทีเป็นอย่างไรบ้าง ความรู้สึกตอนที่อยู่บนเวทีมันเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจค่ะ ที่เราเนี่ยได้เป็นตัวแทนผู้หญิงไทย ไปประกวดบนเวที Miss Universe ซึ่งเป็นเวทีที่ผู้หญิงหลาย ๆ คนใฝ่ฝันนะคะ รวมถึงด้าด้วยจำได้ว่าตอนเด็ก ๆ เนี่ยเคยดู Miss Universe กับคุณแม่ แล้วคิดว่าเวทีนี้มันไกลตัวมาก แล้วเราไม่คิดว่าเราจะได้มีโอกาสไปยืนอยู่บนเวที Miss Universe เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนอยู่บนเวทีก็คือมันมีทั้งความสุข ความภาคภูมิใจ แล้วก็มีความปริ่มด้วยค่ะ ทุกครั้งที่แฟนๆที่เข้าไปดูเนี่ย ได้พูดว่า Thailand มันเป็นความขลัง มันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีพลังบางอย่างค่ะ โอเค หลังจากประกวดจบรู้สึกอย่างไงบ้าง หลังจากประกวดจบนะคะ รู้สึกเหงาอยู่เหมือนกันนะคะ <laughs> มันเป็นความรู้สึกว่า อ้าวจบแล้วเหรอ กำลังสนุกเลยกำลังรู้จักเพื่อนมากขึ้น เพราะว่าแน่นอนนะคะ การไปประกวดเนี่ย ไปประกวดกับสาวร่วม 73 ประเทศ มันยากที่จะทำความรู้จักทุกคน เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาผ่านไปมากขึ้นเนี่ย เราเริ่มรู้จักแต่ละคนเพิ่มมากขึ้น เรารู้จักคนนู้นเพิ่มมากขึ้น คนนี้เพิ่มมากขึ้น มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าอ้าวหมดเวลาแล้วหรอ เรากำลังสนุกกับการที่จะรู้จักเพื่อนๆเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจริงๆประกวดจบลงแล้วเนี่ย มันเต็มไปด้วยความสุขนะคะที่สาวงามจากแต่ละประเทศเนี่ยมีให้กัน ทุกคนก็หันมากอดกัน แล้วก็บอกว่าเอออย่าลืมไปเที่ยวประเทศฉันนะ ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสได้มีประสบการณ์นี้ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ คิดว่าเราทำเต็มที่มากแค่ไหน โห <laughs> สำหรับด้านะคะ ด้าคิดว่าการประกวดครั้งนี้เนี่ย ด้ามากกว่า 100% อีกค่ะ เพราะว่าด้าตั้ง mindset ตั้งแต่ก่อนบินไปแล้วว่าการไปประกวดครั้งนี้เนี่ย เราจะไม่แบกความหวัง ความคาดหวังของใคร แต่การไปครั้งนี้เนี่ย เราจะทำทุกวันให้ดีที่สุด เราจะ enjoy ทุกโมเมนต์ เพราะด้าเองเนี่ยรู้ตัวว่าความรู้สึกเนี่ยมันออกมาจากสีหน้าและสายตาเรา สายตาเราเนี่ยเป็นอะไรที่โกหกไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นไปเนี่ยเราคิดไว้เลยว่าเราจะมีความสุข เราจะ enjoy เราจะทำความรู้จักเพื่อนทุกคน แล้วก็ take in ทุก moment ซึ่งเราก็ทำอย่างนั้นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างการเก็บตัว การทำกิจกรรม การทำความรู้จักเพื่อน หรือแม้กระทั่งทุกก้าวที่เดินบนเวที มันคือความสุขล้วนๆเลยค่ะ ถ้าใครไม่เชื่อนะ ลองกลับไปย้อนดูได้นะคะ สีหน้าแววตาของด้าตอนที่เดินบนเวทีเนี่ย มันออกมาจากใจจริงๆค่ะ เคยมีอารมณ์รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อบ้างไหมเวลาเก็บตัว ไม่เคยนะคะ ไม่เคยรู้สึกท้อ แต่มันก็มีเหนื่อยบ้าง เหนื่อยกาย แต่เราไม่เคยเหนื่อยใจนะ มันก็มีเหนื่อยบ้างนะคะ ที่เหนื่อยกายวันไหนที่ซ้อมหนักๆ หรือมีกิจกรรมแน่นๆ เรากลับมาถึงโรงแรมแล้วเรารู้สึกว่า อุ๊ย วันนี้รู้สึกง่วงนอนจังเลย รู้สึกเหนื่อยจังเลย แต่มันไม่ถึงไม่มีเหนื่อยใจเลยค่ะ มันเป็นแค่ความรู้สึกโอเค งั้นวันนี้เราก็นอน เราทำเต็มที่แล้ว พรุ่งนี้ตื่นมาเริ่มต้นใหม่ จะเป็นอย่างนี้มากกว่าค่ะ แต่ มันคือความสุขนะคะ เพราะว่าตอนไปเนี่ยเราแบบเต็มที่มาก มันคือ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ก็เลยไม่รู้สึกท้อเลยค่ะ โอเค ตอนประกาศผลเข้ารอบ10คน ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ ตอนนั้นเอาจริงๆ ถ้ามันเป็นความรู้สึกบนเวทีเนี่ย ทุกอย่าง มันผ่านไปทั้งเร็วและช้านะคะ มันเหมือน มันช้าเพราะว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่จะประกาศชื่อเราสักที เราจะอยู่หนึ่งในนั้นไหม แต่มันก็แอบเร็วที่ว่าเขาก็ประกาศปุ๊บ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 อัน1 2 3 4ไปเป็นอย่างนี้ แต่พอมันเริ่มเลขท้ายๆ เราก็เริ่มแอบลุ้นแล้วว่า อะยังไง เริ่มไม่สนุกแล้วนะคะ <laughs> พอมันเริ่มเลขท้ายๆ เรารู้สึกว่า เริ่มไม่สนุกแล้วนะ เมื่อไหร่จะเรียกไทยแลนด์สักที เรียกสักทีสิ จะ <laughs> เป็นอย่างนี้นะ เห็นว่าเพื่อนๆในกองประกวดรักเราเยอะมากๆ สนิทกับใครบ้าง ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยโชคดีมากที่ สาวงามจากแต่ละประเทศทุกคนนิสัยน่ารักมากค่ะ ทุกคนนิสัยดีมาก ก็คือแบบเข้าไปมีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วก็โชคดีที่ด้าเนี่ยได้เป็น roommate กับมิสสิงคโปร์ ขออวยแบบ roommate หน่อยนะคะว่าชีเป็นคนที่นิสัยน่ารักมาก และเป็นคนที่ supportive จริงๆอะเพราะว่าขนาดstatement ที่กองให้มานะคะ 8 คำเนี่ย ก็แต่ละคืนที่กลับมาที่ห้องนอนก็จะมานั่งคุยกับเพื่อน roommate ว่าโอเค ถ้าฉันพูดอย่างนี้โอเคไหม ถ้าฉันพูดอย่างนี้โอเคไหม แล้วเขาเป็นคนน่ารักนะคะว่าพอด้าเนี่ยเองรู้ตัวว่าถ้าสมมติว่าคำนี้พูดออกมาเนี่ย ด้าจะรู้ตัวว่าโอเค อันนี้พูดไม่ดีนะ ซึ่งเขาก็บอกเราอย่างนี้จริงๆว่าอแมนด้า I คิดว่ามัน impactful ได้มากกว่านี้นะ ก็คือเป็นคนที่แบบคอยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นคอยช่วยเหลือกันตลอดค่ะ แล้วเขาก็คอยแบบว่า ปลุกด้าด้วยนะวันสุดท้ายค่ะ เพราะว่า เหมือนมันนอนดึกสะสมมาหลายวันใช่ไหมคะ แล้วก็ เราก็เป็นคนที่ชอบนอนเนาะนาฬิกาปลุกก็โอเคแป๊บนึงอีก5 นาที จนเพื่อน roommate บอกว่า อแมนด้า time to get up อแมนด้าตื่นได้แล้วแต่งตัวเร็ว <laughs> เดี๋ยวไปสาย ก็ถือว่าน่ารักมากค่ะ แล้วก็ <coughs> มีเพื่อนนางงามอีกหลายคนมากเลยนะคะ ที่ด้าชอบ จะมี Miss Malta ค่ะ เขาจะเป็นนักเต้นที่เก่งมาก ในช่วงที่ซ้อมเนี่ย เขาจะเป็นคนหนึ่งที่แบบโหดูแล้วรู้เลยว่าคนนี้เนี่ย เขาเป็นนักเต้น แล้วเขาก็เป็นจริงๆนะคะ เขาเป็นครูสอนเต้น แล้วก็ชอบอแมนด้าด้วยค่ะ Miss Denmark ก็มารู้จักกันเพราะว่าชื่อเหมือนกัน แต่พอคุยไปคุยมาแล้วก็โอเค คุยกันถูกคอมากเลย เขาเป็นคนที่น่ารักนะคะ รวมถึงMiss Netherlands ด้วยค่ะ น่ารักมาก น่ารักทุกคนจริงๆ แล้วก็เพื่อนแต่ละคนน่ารักหมด แต่ก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้รู้จักทุกคนแบบลึกซึ้งนะคะ พูดถึงเรื่องชุดทำไมถึงเลือกสีทองวัน prelim ทำไมถึงเลือกสีน้ำเงินวัน final จริงๆต้องบอกก่อนว่าทั้งสองชุดเนี่ยเป็นชุดที่สวยมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณVolunteer แล้วก็โอ๊ตกูตูด้วยนะคะ แต่ก็Privé ด้วยค่ะสามห้องเสื้อนี้นะคะ ที่ทำชุดให้ด้าเลือก แต่ว่าด้าเนี่ยเลือกที่จะใส่สีน้ำเงินวัน final เพราะว่า มันมีภาพในหัวค่ะ ด้า คิดไว้แล้วว่าเห็นตัวเองใส่สีน้ำเงินอยู่บนเวที แล้ว story ของชุดนี้มันก็คือ อันอแมนด้าจากอันดามันอะมันคือคลื่นทะเลที่ story มาจากที่เราเนี่ยเป็นเด็กภูเก็ต มันก็เลยทำให้เรารู้สึกมีพลังและขลังทุกครั้งที่ใส่ชุด มันคืออารมณ์ที่ใส่แล้วแบบขนลุก แล้วอยากจะเดินให้ทุกคนเห็นอารมณ์ประมาณชุดสีแดงวัน final ของ Miss Universe Thailand นะคะ ทุกครั้งที่ใส่ชุดเนี้ยเราอยากจะเดินออกมาโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าชุดนี้มันสวยมากแค่ไหน แล้วก็สีทองเนี่ยเป็นชุดที่สวยมากด้วยนะคะ แล้วก็มี story ที่ดีก็คือเป็นพลุ เป็น fireworks ซึ่งมันก็มีความ modern ที่มันเป็นเอวลอย ที่ดาชอบมากเลยชอบทั้งสองชุดเลยค่ะ Follow บน IG คิดไหมว่าคนจะ support เราเยอะขนาดนี้ หุยไม่คิดเลยค่ะ เอาจริงๆนะ ไม่คิดเลยว่าจะถึง1 ล้านคนน่ะ คือขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณจากใจเลยที่คอยเป็นกำลังใจให้ด้าตั้งแต่วันประกวดถึงวันนี้เลย ขอบคุณที่เห็นถึงความตั้งใจของด้าในการประกวดครั้งนี้ ทุกก้าวที่ด้าเดินบนเวทีเนี่ยมันคือความภาคภูมิใจที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทย แต่ได้เกิดมาเป็นคนที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยอะ่ะ มันเป็นอารมณ์ที่ โหแบบ <laughs> มีวันนี้ได้ด้วยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะขอบคุณแบบขอบคุณจากใจเลย ฝากอะไรถึงแฟนๆที่คอยเชียร์เราบ้าง ก็เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะก็อยากจะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่คอยให้กำลังใจด้า ได้รับรู้ถึงพลังของกำลังใจนี้รับรู้ถึงพลังของคนไทย เพราะมันทำให้ด้าเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วมันมีความตั้งใจที่จะทำทุกวันให้ดีที่สุด แล้วก็เห็นว่าคนไทยเนี่ย น่ารักทุกคน ขอบคุณมากค่ะภูมิใจมากเลยที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยค่ะ ผลงานในอนาคตจริงๆตอนนี้ก็เพิ่งจะเป็นแรกของการได้มาถึงประเทศไทยนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังกักตัวไม่เสร็จเลยยังไงก็ฝากให้ทุกคนติดตามกันแล้วกันนะคะเพราะว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยได้เชื่อว่ามันจะมีประตูหลายบานที่จะเปิดให้ได้เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามผลงานในอนาคตของด้ากันด้วยนะคะ แล้วก็ได้อยากจะขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณ Centara Watergate Pavilion ที่ เป็นที่พักให้สำหรับด้าและทีมงาน MUT ในการกักตัวในครั้งนี้นะคะ2อาทิตย์นี้นี่มาอยู่แค่วันเดียวบอกได้เลยว่าสบายมากค่ะแล้วด้าคิดว่า2อาทิตย์นี้มันจะผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณSilver Voyage Club ค่ะสำหรับการอำนวยการสะดวกในการเดินทาง สำหรับอแมนด้าแล้วก็ทีม Miss Universe Thailand ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณคนไทยทุกคนด้วยนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้ดาด้าและทีม Miss Universe Thailand ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะดีใจมากค่ะที่ กลับมาถึงบ้านแล้ว มาถึงตั้งแต่เท้ามาถึง ประเทศไทยเนี่ยรู้เลยว่ารักรออยู่นะคะอบอุ่นมากค่ะคนไทยขอบคุณด้วยค่ะ